กลับเข้ามาสู่โหมดการทำมาหากินพี่น้อง ในนามีปลา ในนามีข้าว แต่นาลุงมีเพิ่มเติมมาคือหมากหอยพี่น้อง เห็นหลายๆ เดี๋ยวบ่มันก้อนขี้หินเด้นี่ เป็นหมากหอยเชอรี่สีทองนำพี่น้อง เทิงทองเทิงบ่ทองเต็มอยู่นี่ <laughs> เต็มเลยพี่น้อง เอาสิพาเก็บบักหอยไปอ่อมมื้อนี่ หลายคักพี่น้อง ได้เกือบเต็มถังสีพี่น้อง เอาส่ำนี่ละ พอกินอิ่มกินแซ่บ <laughs> เอาไปอ่อมใส่ผักกะแยงเนาะ แซ่บแซ่บ วัสดุก็อยู่ข้างบ้านนั่นแหละพี่น้อง นี่หมากพริกก็มี นี่หมากฮุ่ง เต็มอยู่พี่น้อง ไอ้หมากพริกก็ได้ นี่ต้นหนึ่งนี่ อาจสิเหลียวบ่เห็นปานใดเนาะ บ่ดกปานใด พามาเก็บต้นนี้พี่น้อง ดกต้นนี้ก็ได้ แดงเต็มต้นอยู่นี่ คุณยายกำลังเด็ดบักฮุ่งพี่น้อง เด็ดบักฮุ่งไปตำ สวัสดีกันตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้มานอนนา เป็นมื้อดีพี่น้อง มาพ้อกันหลายคนเนาะ ทั้งยายทั้งตา มาอยู่นี่ ชุมนุมสามัคคี อยากกินอ่อมหอย บ่ได้เห็นบักหอยหลายพี่น้อง ซอยกันเฮ็ดนี่ นี่บักหอยมันไปเก็บมาบ่ เก็บมาแล้วก็มาแช่น้ำเกลือไว้ ต่อยก้นหอยพี่น้อง สิอ่อมหอยมื้อนี้ คุณยายก็ซอยแต่ฝานบักฮุ่ง ไปเก็บบักถั่วมานี่ มาตำกินกับอ่อมหอยพะนะ ผู้สิเฮ็ดกับข้าวสิแม่นหน้าที่ลุงน่ะมื้อนี้ อันนี้เป็นผู้ซอย เป็นลูกมือซอยเฮ็ดซะเกิน วัตถุดิบพร้อมพี่น้อง บักพริกก็เก็บมาเนี่ยเนาะใหม่ๆ ข้าวเบือ ข้าวเบือคือหยังก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำให้มันผุมันพองพี่น้อง แช่น้ำข้ามคืนคือเฮาสินึ่งเนี่ยเนาะ เอามาตำตำตำเอิ้นว่าข้าวเบือ ผักอีเลิศ ใบชะพลู ผักกะแยง แล้วก็ตะไคร้ อันนี้นี่ส้มตำนี่ก็ทั้งบักหุ่งทั้งกันบักถั่วคุณยายสับไว้เรียบร้อยแล้ว บักกอก บักนาว น้ำปลา ปลาร้า สูตรพิเศษ นี่พร้อมที่จะเฮ็ดแล้วพี่น้อง มาลงมือกันบัดนี้ หอยนี่เป็นหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ เก็บมาจากนาเจ้าของเอง บ่ได้ไปเก็บหม่องอื่น มันบ่มีสารพิษสารเคมีหยัง เพราะว่าลุงบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า บ่ใส่สารอันตรายหยังเนาะ เอามาต่อยก้นพี่น้อง เอามาสับก้น ว่าต่อยก้นคือสับก้นออกเนี่ย เพื่อให้น้ำนัวมันเข้าไปได้ทั่วถึงเนาะ นี่เขาเอิ้นว่าอ่อม มันจะไปคันต้มซื่อๆ น่ะบ่ต้องสับก้น เอาไม้จิ้มออกอันนี้นี่ สับก้นแล้วบัดนี้ยามกินก็กินง่ายพี่น้อง จูบปากทั้งเนี่ย เขาเอิ้นว่าปากหอยเนาะนี่ จูบจุ๊บๆ มันก็ไหลเลือดเข้าปากโลดจังซี่นะ หรือสิจิ้มก็ได้ ผู้ใดบ่อยากจูบมันเถาะ อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว ผักอีตู่ ผักกะแยง แล้วก็ผักอีเลิศ เด็ดเด็ดเด็ดอะเนาะ อันนี้ก็ตะไคร้ก็ทุบๆ แล้วก็หั่น พริกก็หั่นๆ เอาบ่ตำพี่น้อง ข้าวเบือพร้อม น้ำปลา ปลาร้า น้ำนี่ใส่นิดเดียวเด้อพี่น้อง แล้วใส่นิดหน่อยเท่านั้น อย่าใส่หลาย เพราะว่าน้ำในบักหอยก็หลายอยู่แล้ว ใส่นิดเดียว ประมาณจักถ้วยหนึ่งก็พอแล้ว มันต่อไป น้ำนี่ใส่ประมาณถ้วยหนึ่งพี่น้อง อย่าใส่หลาย คันใส่หลายมันบ่แม่นอ่อม มันสิกลายเป็นต้ม ลุงใส่ 4 ทัพพี กะเอา ข้าวเบือ ลงใส่ ตะไคร้ใส่ลงไป พริกใส่ลงไป ผักอีเลิศ ผักชะพลูใส่ลงไป ส่วนผักอีตู่กับผักกะแยงนี่ บัดสิยกลงจั่งค่อย กะว่ามันสุกสิยกลงจั่งใส่พี่น้อง มันจั่งสิหอม อ้าว น้ำปลานิดนึง อย่าใส่หลาย ใส่หลายมันสิเค็ม ปลาร้า ใส่ทัพพีหนึ่ง ซิมเบิ่งซะกันจั่งค่อยใส่เพิ่มไปพี่น้อง ใส่หลายมันเค็มแล้วมันเอาออกบ่ได้ คันมันจางมันเติมได้อยู่ ส่ำนี่แหละ คน คน คนจักหน่อยเนี่ย เอาไปตั้งไฟพี่น้อง เอาไปตั้งไฟ มันเดือด ฝาปิดให้มันเดือดๆ ให้มันสุก แล้วไปซิมเบิ่ง เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง คน ให้ข้างบนลงข้างล่าง ข้างล่างมาข้างบนเนาะ มันก็จะสุกทั่วๆ กัน คนสุกๆ พี่น้อง บ่ต้องใจฮ้อน ให้มันสุกๆ เดือดแล้วพี่น้อง กะว่ามันสุกแล้ว ซิมเบิ่งดูบัดนี้ จางนิดหนึ่งพี่น้อง เพิ่มปลาร้า เพิ่มปลาร้าอีกหน่อย เอาทัพพีเดียวแล้วก็พอแล้วนะเนี่ย ใส่หลายมันเค็ม โอ้ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด เดี๋ยวเอาผักกันอีตู่กับผักกันกะแยงมาใส่บัดนี้ เฮาซิมว่าพอดีเลยพี่น้อง เดือดเต็มที่สุกคักแล้ว เฮาก็ปิดไฟ เอาผักอีตู่ลงใส่ ผักกะแยงลงใส่ จังซี่มันจังสิหอมเด้อพี่น้องเด้อ คันใส่พร้อมกับบักหอยนี่ กินนี่ มันบ่หอมเลยล่ะ ใส่นี่ ใส่แล้วคน คน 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 กินผักกะแยงกับผักอีตู่ก็สิหอมละอุ อยู่ในนี่ล่ะ เรียบร้อยแล้วปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้แล้วไปตำบักหุ่งบาดนี้ ตำบักหุ่งก็ต้องตำสดๆ ทันที แล้วก็กินทันทีมันจั่งแซ่บ คันตำไว้ก่อนนี่มันคายเครื่อง มันบ่แซ่บ ไปตำบักหุ่ง ต่อไปเดี๋ยวสิตำส้มตำพี่น้อง ทั้งบักถั่วทั้งบักหุ่งตำใส่กันเนาะ นี่สูตรผสมเขาเอิ้น ใส่มะกอกพร้อม บักนาวนำ บักพริกบ่ใส่หลายมันเผ็ดพี่น้อง ตำพริก เดี๋ยวเอากระเทียมใส่กัน ตำพริกกับกระเทียมนี่ล่ะ ตำใส่กระเทียมมันสิหอมๆ แซ่บๆ ตำหมากถั่วก่อนพี่น้อง เพราะว่าหมากถั่วมันบ่ทันได้ตำเด้ คันบ่ตำมันสิบ่แหลกเนาะ สูตรของลุงสูตรโบราณต้องตำให้มันมุ่นๆ ซะก่อน มันจั่งสิเข้าเครื่อง ปัจจุบันนี่ตำหมากถั่วนี่มีสูตรใหม่เพิ่น รุ่นบ่ตำก็มีพี่น้อง ลุงว่ามันกินยากเว้ย แข้วบ่ดีมันบ่เข้าเครื่องพร้อมเนาะ ตำจนมันแตกบานหมดแล้วพี่น้อง ละเอียดหมดแล้ว ผู้เฒ่ากินง่าย แข้วบ่ดี ตำบักถั่วแล้วก็เอาบักหุ่งลงใส่ จั่งค่อยเอาเครื่องลงพร้อมกันบัดนี้ หยอดน้ำปลานิดหน่อย ถ้าใส่หลายมันเค็ม เค็มแล้วมันออกบ่ได้ ปลาร้าช้อนครึ่ง มะกอก มะกอก ใส่สองหน่วยเลยพี่น้อง มะกอกมันส้มพอดีเนาะ ส้มแซ่บ เอาบักนาวนิดเดียว มันสิส้มเกินไป ผู้ใดมักรสเปรี้ยวหวานก็ใส่น้ำตาลนิดนึง แม่บ้านลุงมักเปรี้ยวหวานว่าซั่น เอาใส่น้ำตาลซองหน่อยเดียว นิดเดียว ตำ ซิมกันนะ พี่น้อง แซ่บคัก เรียบร้อย ไปหั่น
มันบ่มีหน่อเด้ ปลูกด้วยเมล็ด
นี่พี่น้อง วิธีกินนี่กินได้ง่ายๆ สองวิธี เอาที่วิธีที่หนึ่งเนาะ ผู้บ่มักก็จิ้มหัวพี่น้อง นี่ จิ้มง่ายๆ แบบนี้ บ่มีแจ่วพี่น้อง แจ่วส้มสิแซ่บกว่านี้ ลุงมีตำบักถั่ว ตำบักหุ่งเนาะ สุดยอดพี่น้อง
ตำส้มแซ่บ
ยำปุ๊ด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  เป็นหอย เขาเอิ้นว่าหมากหอยเป๋าฮื้อติ หอยเชอรี่สีทอง แซ่บ นี่คือวิธีกินวิธีที่หนึ่ง
ต้องแกะมาให้แม่นะ แม่จำไม่ได้
วิธีที่สองบัดนี้ จูบปากเลยพี่น้อง สุดยอด ตำบักหุ่ง ใส่หมากถั่ว ใส่หมากกอก
แซ่บตำบักถั่ว
คักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยกินเฮ็ดกินเด้อ ก็ว่าสูตรโบราณ สูตรดั้งเดิม ในการอ่อมหอยพี่น้อง ใส่ผักกะแยง ใส่ผักอีเลิศ มากินข้าว ตำนี่แหละ สุดยอด